เอาละครับสวัสดี <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม MRH Channel กันอีกเช่นเคยเลยนะและในวันนี้นะอยู่กับรายการใหม่นะ เปิดกล่องประจำเดือนนะครับโอเค <laughs> เปิดกล่อง CS:GO ประจำเดือนเนี่ยวันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวด้วย เรามากับคุณมาร์คครับนะครับสวัสดีคุณผู้ชมหน่อยครับ
อ่าสวัสดีครับพบกับมาร์เกอร์คนเดิมนะฮะ
อ่า อ่า วันนี้เราจะมาเปิดกล่องโคม่าสองนะฮะซึ่งเป็นกล่องแรกใน
ประจำเดือนเดือนละกล่องพอ
ใช่เป็นเดือนละกล่องซึ่งนี่เป็นกล่องแรกเลย
เพราะไม่มีจะแดก
ซึ่งอันนี้เป็นกล่องแรกเลยนะ เกมนี้ไม่เคยเปิดมาก่อนอยากรู้ว่าได้ได้อะไรเห็นเขาเปิดกันเยอะแล้วไงเราต้องลองใช่ไหม เอาแล้วมาร์ค
ใช่จัดเลย
มีไสยศาสตร์อะไรเนี่ยมาแนะนำบ้างในการเปิด
โชคดี ไม่มีเลยครับผมผมยังไม่เคยเปิดเลยเพื่อน
<laughs> ตอนนี้ลุ้นมากเลยอยากอยากได้อะไรว่ามีฮาแน่โอเคมาเรามาเปิดกันเลย เราถอยหลังครับ
ดูซิว่าจะหัวร้อนหรือเปล่า
<laughs> เราถอยหลังครับสาม สองหนึ่ง อืม กี่กูละ เฮ้ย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 กูได้พกอะไรเนี่ย <laughs> มันมาดูมาดู
หัวร้อน
เห็นปะเฮ้ยสวยนะเว้ย
หัวร้อนเปล่าเพื่อน
จะกี่บาทเนี่ยราคากี่บาทเนี่ยพี่กูได้มาแล้วโอ้โห
กี่บาท
แทนที่สองอันเลยไม่รู้ดูยังไงเนี่ย
อ๋อพกรัวใช่ไหม่
ใช แย่ <laughs> แย่เดือนนี้เราได้พกรัวมาขายในตลาด
เฮ้ย สวยอยู่สวยอยู่
ดูดูในตารางดูยังไงวะเช็คราคาขายยังไงเว้ย
ตรวจสอบ
ตรวจสอบมันมีบอกเดี๋ยวมันไม่มี
อ่ะ ไม่รู้ครับผมมือใหม่เหมือนกันยังไม่เคยเปิดเลย
<laughs> โอเค ไม่เป็นไรถือว่า รอบนี้เราได้กระบอกนี้มานะฮะเดือนนี้โอเค เพราะงั้นเราก็คงต้องจบแล้วใช่ไหมมาร์ค
ใช่แล้ว
เออไปเจอกันใหม่ในการเปิดกล่องรอบหน้านะ
เดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่
หน้าค่อยว่ากันใหม่ เจอกันใหม่กันเปิดกล่องรอบหน้าครับตอนนี้ก็สวัสดีนะครับบ๊ายบายจ้า
สวัสดีจ้า
อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ